I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เมอร์ฟี่ชี้แฟนทีมอื่นควรร่วมเชียร์ลิเวอร์พูลปาดหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ รวมพลังเชียร์หงส์ และนี่เมอร์ฟี่ครับระบุแฟนบอลของทีมอื่นๆควรที่จะเอาใจช่วยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้มาเชยชมเพราะถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ไปครอบครองอีกครั้งก็จะกลายเป็นว่ามันน่าเบื่อสุดๆเดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตดาวเตะชาวอังกฤษกล่าวว่าแฟนบอลของทีมอื่นๆนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลควรที่จะเชียร์ให้หงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ไปครอบครองให้ได้ โดยปัจจุบันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลกำลังขับเคี่ยวลุ้นแชมป์กันอย่างสุดสูสีโดยเฉพาะในตอนนี้เรือใบสีฟ้านำลิเวอร์พูลอยู่แค่หนึ่งคะแนนและทั้งคู่ต่างก็เหลือเกมการแข่งขันให้ลงเล่นอีกเพียงแค่เจ็ดนัดเท่านั้นนะครับซึ่งในช่วงสี่ฤดูกาลก่อนนั้นมันก็มีเพียงแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลที่ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเชยชมได้แบ่งเป็นสามครั้งของแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลหนึ่งครั้ง อดีตดาวเตะของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าจากมุมมองของแฟนบอลที่เป็นกลางนะครับผมคิดว่าคุณควรที่จะอยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ผมคิดอย่างนั้นจริงๆถ้าเกิดซิตี้ได้แชมป์อีกแล้วแล้วก็มันก็เท่ากับว่าพวกเขาได้แชมป์ลีกถึงสี่ครั้งในห้าปีหลังสุดไม่ว่าจะในลีกไหนก็ตามของทวีปยุโรปคุณก็ย่อมไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่มีทีมทีมเดียวครองความยิ่งใหญ่ในลีกไปตลอดหรอกนะครับไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นว่ามันจืดชืดและน่าเบื่อสิ้นดีฉะนั้นพวกเราควรมาเชียร์ลิเวอร์พูลกันเถอะ อาลันเชียเลอร์ชมซาลาห์เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เร็ว ครึ่งหลังโดดเด่น อาลันเชียเลอร์ครับยกนิ้วชมโมเมดซาลาห์ที่กลับมาเล่นได้อย่างโดดเด่นในช่วงครึ่งหลังของเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมเชื่อว่าซาลาห์จะกลับมาพลิกสกอร์ได้อย่างแน่นอน อาลันเชียเลอร์นะครับตำนานของชาวอังกฤษและแบล็กเบิร์นโรเวอร์กล่าวชื่นชมโมเมดซาลาห์ดาวเตะของลิเวอร์พูลที่สามารถสลัดฟอร์มอันแย่ๆในช่วงครึ่งแรกทิ้งไปได้อย่างรวดเร็วจนมีส่วนทำให้ลิเวอร์พูลบุกไปเก็บแต้มกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสมอกันไป สองสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยนัดดังกล่าวนะครับซาลาห์ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักในช่วงครึ่งแรกแต่แค่ช่วงไม่กี่วินาทีแรกของครึ่งหลังเขาก็ผ่านบอลได้อย่างเหนือชั้นจนส่งผลให้ซาดิโอมาเน่ทำประตูตีเสมอให้กับทีมได้และทำให้ตอนนี้หงส์แดงยังตามแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แค่หนึ่งคะแนน ตอนพักครึ่งผมลองดูตัวเลขผลงานของโมซาลาห์แล้วก็เห็นว่าเขาไม่มีจังหวะยิงเลยไม่มีการคอสบอลแม้แต่ครั้งเดียวเลี้ยงบอลไม่ผ่านเลยและเสียบอลมากจนเกินไปซึ่งถ้าวัดกันตามมาตรฐานของซาลาห์ก็ต้องบอกว่าซาลาห์เล่นได้แย่มากๆในครึ่งแรกแต่เขากลับมาลงเล่นในครึ่งหลังพร้อมกับการผ่านบอลได้อย่างสมบูรณ์แบบนำไปสู่ประตูตีเสมออาลันเชียเรอร์ระบุ โดยอดีตแข้งคนดังเชื่อได้ว่าซาลาห์จะกลับมาทำประตูได้อย่างแน่นอน และจากตอนนี้เขายังยิงให้กับต้นสังกัดไม่ได้มาแล้วสี่นัดติดต่อกันในทุกรายการ นักเตะชั้นยอดแบบซาลาห์ไม่มีวันโดนขีดค่าทิ้งได้หรอกนะครับ มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ก่อนที่เขาจะกลับมาทำประตูได้ เขาเป็นนักเตะที่ประเภทจู่ๆก็จะสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยได้เลยครับ เดี๋ยวผมบอกให้ เป๊ปหยอกล้อฟันไดฝากข้อความถึงคนของลิเวอร์พูล มิตรภาพ โจเซฟเป๊ป กัวร์ดิโอลากับเวอร์กิลฟันไดนะครับคุยกันแบบเป็นมิตร หลังจบเกมที่ทีมของทั้งคู่เสมอกัน โดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาเหมือนอยากจะฝากให้เวอร์กิลฟันไดไปพูดบางอย่างกับคนของลิเวอร์พูลอีกด้วย โจเซฟเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เดินเข้าไปพูดคุยหยอกล้อแบบสนุกสนานกับเวอร์กิลฟันไดกองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลหลังจบเกมที่ทั้งคู่เสมอกันไปสองประตูต่อสองเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่สิบเมษายนที่ผ่านมา และดังกล่าวนะครับได้รับการจับตามองจากหลายฝ่ายในช่วงก่อนการแข่งขันว่าจะเกมที่สูสีและเล่นกันได้อย่างสนุกจากการที่ทั้งสองทีมต่างก็มีผลงานและสไตล์การเล่นที่ยอดเยี่ยมซึ่งรูปเกมก็ออกมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก่อนสุดท้ายแล้วจะต้องแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน โดยหลังจากจบเกมการแข่งขันไปแล้วนั้นฟันไดก็ได้ยืนให้สัมภาษณ์กับซิโก้สปอร์ตซึ่งเป็นสื่อรายหนึ่งของเกาะอังกฤษซึ่งหลังจากที่ผ่านไปสักพักหนึ่งเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็เดินเข้ามาหาฟันไดส์ด้วยความที่เป็นมิตรก่อนที่ทั้งคู่จะจับมือกันและคุยกันด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มโดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาเหมือนอยากจะฝากให้ฟันไดไปพูดบางอย่างกับคนของลิเวอร์พูลด้วยซึ่งดาวเตะชาวฮอลแลนด์ก็ตอบไปว่าเดี๋ยวผมจะไปพูดกับเขาให้เองนะครับแล้วหลังจากที่ได้ยินแบบนั้นไปแล้วกัวร์ดิโอลาก็มีสีหน้าที่พอใจพร้อมกับตบแขนฟันไดก่อนที่จะเดินจากไปครับ แต่ไม่รู้ว่าข้อความนั้นพูดว่าอะไรนะฮะ มีเจอร์เก้นคล็อปฮามันชี้ยุคปัจจุบันมีสามกุนซือที่เหนือกว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาดิมาฮามันนะครับระบุว่าปัจจุบันมีโชเซ่มูรินโญ่คาร์โลอันเชลติและเจอร์เก้นคล็อปต่างก็เป็นกุนซือที่เหนือกว่าโจเซฟเป๊ป กัวร์ดิโอลากันทั้งนั้นพร้อมเผยจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงชอบอวยเป๊ป กัวร์ดิโอลากันเกินกว่าเหตุ ดิมาฮามันนะครับอดีตกองกลางเยอรมันของลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าในยุคปัจจุบันกุนซือสามคนที่เหนือกว่าโจเซฟเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แก่โชเซ่มูรินโญ่คาร์โลอันเชลติและเจอร์เก้นคล็อป ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมากัวร์ดิโอลาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดของวงการลูกหนังในปัจจุบันจากการที่เขาประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องที่ทั้งบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้แถมยังทำให้ทีมแต่ละทีมเล่นเกมรุกที่น่าตื่นเต้นเร้าใจได้อยู่เสมอนะครับ ฮามันนะครับเปิดเผยว่าปัจจุบันมีกุนซือสามคนที่มองว่าประสบความสำเร็จมากกว่าเป๊ปกูเดล่าและผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงยกย่องเป๊ปกูเดล่ากันนัก โชเซ่มิโยได้แชมป์ลีกในสี่ประเทศรวมถึงได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอีกสองสโมสรขณะที่สถิติของคาร์โลอันเชลติก็ไม่ได้เป็นสองรองใครเลยแถมณตอนนี้มีสถิติของเขามันกำลังจะดีขึ้นอีกด้วยถ้าหากพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนมาครอบครองได้ ใครคือคนที่สามน่ะเหรอใช่ก็คือเจอร์เก้นคล็อปไงล่ะสิ่งที่เขาทำได้ด้วยงบประมาณเท่าที่มีกับลิเวอร์พูลมันน่าทึ่งมากๆเขาเป็นกุนซือชั้นยอดอย่างแท้จริงทักษะอันยอดเยี่ยมของเขาในการทำทีมให้นักเตะหลายคนประสานงานกันได้ดีเลยนั่นเป็นสิ่งที่เป๊ปกูเดล่าทำไม่ติด ตอนที่เจอร์เก้นคล็อปคว้าตัวดิโก้โจต้ามาร่วมทัพได้เมื่อฤดูกาลก่อนหลายคนก็ตั้งคำถามว่าโจต้าจะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่มากแค่ไหนแต่เขาก็ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในทันทีลุยส์ดิอาซก็เช่นเดียวกันเขาก็เป็นอย่างนั้นที่จริงลองเปรียบเทียบระหว่างดิอาซกับแจ็คกริลิชก็ได้คุณก็จะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างกุนซือสองคนนี้ปกติแล้วเมื่อนักเตะจากลีกอื่นย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกเขาก็ต้องใช้เวลาปรับตัวสักประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์เพราะเกมการแข่งขันที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่นแต่ดิอาซสามารถเข้ามาแล้วระเบิดฟอร์มเก่งได้ทันทีซึ่งมันก็เป็นเพราะสไตล์การเล่นของทีมนะครับมันเข้ากับเขาทีนี้ลองดูอีกฝ่ายคุณมีแจ็คกิลลิตที่มีค่าตัวแพงกว่าดิอาซเป็นสามเท่าแต่กลับยังไม่สามารถช่วยทีมได้เลยเขามีค่าตัวถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่กลับปรับตัวเข้ากับทีมอย่างเต็มที่ไม่ได้ซะอย่างนั้น ผมไม่ได้มีปัญหากับทีมเก่าของผมอย่างซิตี้หรอกนะครับพวกเขาทำเรื่องที่ยอดเยี่ยมได้หลายเรื่องพวกเขาลงทุนไปเยอะมากและทำสิ่งดีๆให้กับสังคมรวมถึงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบๆสนามได้แต่ประเด็นมันอยู่ที่ผู้จัดการทีมต่างหากคุณลองพูดถึงนักเตะลิเวอร์พูลพูดเกี่ยวกับกุนซือของพวกเขาดูสิพวกเขาพร้อมที่จะวิ่งทะลุทะลวงกำแพงเพื่อเจอร์เก้นคล็อปก็ยังได้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่านักเตะซิตี้จะทำแบบเดียวกันได้ไหม นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ